สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอย VIP นะครับสำหรับฮานอย VIP เมื่อวานนี้วิเคราะห์ว่าเบิ้ล แต่ดันไม่ได้เบิ้ลเด่นผมครับ แต่ผมบอกว่าเบิ้ลน่าจะมาครับ ให้เลือกเล่นเบิ้ลนะครับ เบิ้ลมาครับเมื่อวานเบิ้ล66ครับ แล้ววันนี้จะเบิ้ลอะไรต่อ AR 10แต้ม AR เบิ้ลดีครับจริงครับ แต่ผมดูร้านให้ดูครับแป๊บนึงครับ 1 2 3 1 2 3 4 5 5 รอบหลังสุดเบิ้ลไป3รอบครับ5รอบหลังสุดเบิ้ลไป3รอบนะครับ โอ้โหเบิ้ลดีจริงๆเบิ้ลต่อไหมถามใจเธอดูครับแต่วันนี้ ตัวเบิ้ลของมันมันน่าเหลือครับตัวเบิ้ลของมันมันน่าเหลือ วิ่งบนลูดล่าง6ครับ วิ่งบนลูดล่าง6นะครับ06 16 26ชอบแนวทางนี้ไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ56 76ครับแล้วก็2112ครับ มัด2เข้าไปครับร้อยมัด2เข้าไป ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอย VIP ครับ หน้า6น่าจะมา นะครับน่าจะมาแต่จะมาหรือไม่มา 1 ทุ่มครึ่งดูครับก็ฝากพิจารณาดูแล้วกันครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับก็เจอกันอีกทีก็ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผมเฮงๆรวยๆครับ